สวัสดีครับ สายป่วน Family สวัสดีครับ วันนี้น้องภูมิพามากราบเจดีย์หลวงปู่มีครับ อยู่วัดดอยเทพนิมิตรครับผม พามาไหว้เจดีย์หลวงปู่มีครับ วัดเทพนิมิตรครับ
ลงไม่ได้ลูกเราต้องไปเอารองเท้าเราก่อน เข้าไปไม่ได้เราต้อง
ไม่ไม่ไม่
อะไรลูก ใจ
พ่อ
ครับ
ไปลงข้างล่างอีกแล้ว
อืม ลงข้างล่างเหรอ ข้างล่างทางไหนครับ
นี่ไง
อ๋อ
ถึงว่า ที่ยังคิด
ไปลงทางรองเท้าลูกรองเท้าลูกอยู่ทางนู้น
มันมีทางลงทางนี้
ถึงอ่ะ
อ๋อมันมีทางลง อ๋อ
ลงทางนี้ครับรองเท้าอยู่ทางนี้ลูก ถูกขนาดโอ้
อยากเดินเล่นครับ
หนึ่งไม่นี่แล้วเห็นไหม
ไหนเห็นไหมตรงไหนครับ
พ่อเอาไปแล้ว
ครับ จะเดินเล่นจะเดินเล่นเหรอ
ลงวิ่งลง
ถ้าพ่อเดินลงด้วยเหรอ น้องภูมิก็ลงเองเลยครับ
ดูน้องภูมิทรงผมใหม่
น้องภูมิเดินลงเลยครับ
เทพเจ้าสายฟ้าน้อย
โอ้ยหนูเก่งมากจริงๆ
เก่งมากเก่งเก่ง ทางลง ทางลง
โอ้เก่งมากเลยไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อ อ๋อลงทางนี้ก็ได้เหรอ
เดินมาหารองเท้าลูกนะ
<laughs>
พ่อ
ครับ
ข้างล่าง
<laughs>
ฮะ ฮะ
อ่า
ฮะ
ภูมิภูมิภูมิมาทุบปู่กับแม่เร็ว
ฮะ
ทุบปู่แล้ว
ฮะ
ภูมิภูมิมาทุบปู่กับแม่แล้วลูกเร็วมา
ทุบปู่กับแม่แล้ว
มาตรงนี้นะ มาตรงนี้
ไปทุบหลวงปู่มีแล้วปู่ไปหาแม่ไป
ภูมิครับ ภูมิครับมาหาแม่หน่อยมารักกันหน่อยเร็วรักกัน
เหยียบโทรศัพท์แม่
อ๋อโทรศัพท์แม่สั่นตอนนั้น โอ้ยโอ้ย
ฮะ
ไปหาแม่ไปถ่ายรูปกันไป
มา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 หาแม่ มาหาแม่เอาโทรศัพท์ให้พ่อก่อน อ่ะมามาน้องภูมิภูมิมา
แม่
ไป
จะดูลงข้างล่าง
ลงทางไหนครับ อยากลงทางไหนอยากลงทางนู้นเหรอ
ทางนู้น
จะลงทางนู้นเหรอ
ค่ะ
รองเท้าลูกอยู่ทาง
ครับ
ไปเถอะ
นี้ครับ
ค่ะ
ไปไปลงทางนู้นก็ได้ไปผมอยากลงภูมิอยากลงทางเหมือนกับสไลเดอร์
นี่
ทางลงเหมือนกับสไลเดอร์เหรอครับ
ถอยถอย
ไม่ใช่สไลเดอร์นะครับทางลง
ลองสิ
ไป
ฮะ
ครับไป ไปดูน้องภูมิ <laughs> ดูน้องภูมิ
ถอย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 
ไปถอยๆก่อนเอาไป ไปไปหาแม่ไป ไปไปหาแม่ไป
พ่อ
ครับ
แม่
เอ๊ะขึ้นอีกเหรอเอา
แม่
เอาแม่จะไปแล้วนะ อ่าขึ้นแล้วก็ไปลงทางรองเท้านะทีนี้
อ่ะ
ไป น้องภูมิชอบ ภูมิชอบทางเป็นทางลาดขึ้นลง <laughs>
พ่อลงให้อีกแล้ว
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสายป่วน Family ด้วยนะครับ น้องภูมิบ๊ายบายก่อนเร็ว สวัสดีครับจุ๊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 บเอ๊ สวัสดีครับ